สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของบ่อนการพนันคาสิโนกันดีกว่าครับ บ่อนการพนันเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมณปัจจุบันในไทยเราก็ผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นๆเนี่ยหลายๆประเทศก็ถูกกฎหมายนะครับผม แต่หลายๆคนก็มองว่ามันก็เป็นสถานที่เสี่ยงโชคเนาะที่เราจะเข้าไปเนี่ยเล่นกับโชคลางนะครับผมเฮ้ยถ้าเราดวงดีเราอาจจะร่ำรวยกลับมา แต่ถ้าเราดวงซวยเนี่ยก็อาจจะเสียหมดตัวได้นะครับผม แต่ทว่าท่านผู้ชมรู้ไหมครับ การที่เราเนี่ยจะเข้าไปเล่นบ่อนการพนันฮะ แน่นอนมันจะมีคำพูดว่าเจ้ามือเนี่ยชนะตลอดนะครับผม ในบางเกมเนี่ยเจ้ามือชนะตลอดจริงๆ เพราะว่าเจ้ามือเองเนี่ยปรับโอกาสชนะให้ตัวเองอยู่แล้วนะครับผม คือเขาไม่ได้โกงนะ แต่เขาปรับอัตราการชนะ สมมุติว่าเล่นเกมนี้อัตราการชนะของเจ้ามือมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอนคุณเล่นไปคุณอาจจะชนะมากกว่าร่ำรวยมาก็ได้ แต่โดยสถิติทั้งหมดแล้วใน หนึ่งร้อย คนที่มันเฉลี่ยออกมา ยังไงเจ้ามือก็กำไรอยู่ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นค่าตงค่าน้ำอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เจ้ามือทำเงินได้อยู่แล้ว แต่ถ้าว่านะครับผม ทางบ่อนเองเนี่ยหลายๆบ่อนถ้าเราฟัง The Ghost Radio ฟังเรื่องผีหรือว่าฟังเรื่องความเชื่ออะไรมา เขาก็จะเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยไสยศาสตร์นะครับผมมีการทำของทำอะไรไว้มากมาย ให้ผู้ที่มาเสี่ยงโชคเนี่ยเสื่อมทรัพย์นะครับผมดวงแตกบ้าง เอากางเกงในผู้หญิงที่มีประจำเดือนเนี่ยมาใส่ในที่ตรวจโลหะ คือที่ตรวจโลหะเองอ่ะไม่ได้จะเอามาตรวจอะไรหรอก แต่เอามาดูดโชคไป คือในความคิดแถบเอเชียเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องพวกอัปมงคลเรื่องราวของคุณไสยแบบนี้เป็นอย่างมากครับ แต่เราอาจจะมองว่าอ๋อมันก็คงเป็นแค่บ่อนในแถบๆบ้านเราเท่านั้นแหละ บ่อนผิดกฎหมาย บ่อนอะไรก็ว่ากันไป บ่อนแบบ international เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลย หลักฮวงจุ้ย หลักการตั้งสถานที่ต่างๆเนี่ยมีกันอยู่ทั่วโลกนะครับผม และ คนจำนวนมากมายก็เชื่อนะครับ รวมไปถึงคนเฒ่าคนแก่นักลงทุนที่มีเงินทุนมากมาย เพราะฉะนั้นการออกแบบอาคารในปัจจุบันเอง หลายๆที่ก็ยังใช้หลักฮวงจุ้ยอยู่ และรวมไปถึงคาสิโนด้วยแหละครับ แต่ฮวงจุ้ยของคาสิโนเนี่ยมันจะแตกต่างจากฮวงจุ้ยของสถานที่ทั่วไป เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมอบโชคลาภให้แก่ผู้ที่เข้ามาเสี่ยงโชค แต่มันจะทำให้โชคของผู้ที่เข้ามาเสี่ยงโชคเนี่ยมาลายหายสิ้นไปนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงการตั้งหลักฮวงจุ้ยของคาสิโนที่ตั้งมาเพื่อดูดซับของผู้ที่ไปเล่นนะครับ อันนี้จะไม่ได้พูดถึงคุณไสยแล้วกัน เพราะว่าคุณไสยเองเนี่ยมันมีร้อยแปดพันอย่าง แล้วก็แต่ละคาสิโนเนี่ยก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็เอาวัตถุอาถรรพ์ไปใส่เอาไว้ในเสา ไปใส่เอาไว้ในบานประตูบ้าง ทำให้คนเดินผ่านเนี่ยถูกดูดซับไป อะไรแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นในลักษณะนี้ไม่ได้ทำมาโดยตรงๆ หรือว่าในหลักฮวงจุ้ยหลายๆที่เองเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งอย่างที่เราสังเกตเห็นได้เลย เวลาเข้าไปในคาสิโนจะไม่มีนาฬิกานะครับ อันเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อดูโชค แต่ทำมาเพื่อไม่ให้เรามองเวลาไง ให้เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเราเข้ามากี่โมงโอ้ยเวลาเราสนุกอะเวลามันผ่านไปเร็วมาก แบบเราเล่นไปปุ๊บมันอาจจะผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้ว ถ้าเรามองนาฬิกาหูยสี่ชั่วโมงแล้วเหรอวะ งั้นกูออกเลยดีกว่า มันนานเกินไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยต้องไม่ใส่นาฬิกาเอาไว้ เพื่อให้คนเนี่ยหลงอยู่ในคาสิโนนั่นแหละ มึนเมาอยู่ในนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นหลักแรกๆที่หลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้ว จากนั้นเรามาดูหลักต่อๆไปกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานละกัน ไม่ได้ต้องไปลงแบบ advance อะไรมาก มันจะมีนี่ครับ ห้องโถงใหญ่ๆของคาสิโนเนี่ยโอ้โหโอโถงอลังการ มีแมงกะพรุนอยู่ข้างบน เฮ้ย มองขึ้นไป ไม่ใช่แมงกะพรุนหรอกครับ มันคือ chandelier ขนาดใหญ่นั่นเอง ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับผม แมงกะพรุนเนี่ยถือเป็นสัตว์น้ำถูกไหม แมงกะพรุนเองนะครับผม ก็จะลอยน้ำอยู่ ซึ่งถ้ามี chandelier ที่เหมือนแมงกะพรุนเนี่ยอยู่เหนือหัวเรา มันจะเปรียบเหมือนว่าคนที่เข้ามาเสี่ยงโชคอ่ะกำลังจมน้ำอยู่ครับ และการจมน้ำในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือ การที่คุณนั้นจมทรัพย์สินควบคุมไม่ได้ไหลออกไป การเงินไม่คล่องการงานไม่ดีนี่ครับผมอ่าอันนี้เป็นหลักแรกที่หลักๆเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าลายฝ้าเพดานเนี่ยมันอาจจะดูวิจิตรตระการตานะแต่มันน่ะจะซ่อนไปด้วย pattern ที่เป็นตัว X หรือกากบาทครับซึ่งอันเนี้ยเป็นความจงใจนะครับผมไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวถามว่ามองไปมันสวยไหมสวยนะครับผมแต่ลายเครื่องหมายกากบาทเหล่านี้เนี่ยนะครับมันหมายถึงการสูญเสียมันหมายถึงการไม่เอานั่นเองนะครับผมบางลายเองเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นลายอื่นนะเช่นแบบสัญลักษณ์ในไพ่อย่างข้าวหลามตัด ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการตัดดวงของเราออกไปหรืออาจจะเป็นลายตารางลายตะข่ายลายตารางลายตะข่ายเนี่ยก็เหมือนเป็นตะข่ายที่ดักจับทรัพย์สินของเรานั่นเองนะครับผมต่อจากนั้นนะครับผมก็จะมีการใช้กระจกริ้วครับกระจกริ้วเนี่ยก็จะเป็นกระจกที่เป็นแถบๆเนาะทำดูอาจจะดูเก๋ดีแต่จริงๆมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยภาพที่เราเดินผ่านไปอ่ะมันเหมือนไม่ครบมันถูกตัดออกก็เป็นเหมือนการตัดดวงของผู้ที่เข้ามาเล่นนะครับผมหรือว่าจะมีใบของกล้วยพัดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนการนำการพัดพาเข้ามากล้วยพัดพัดเข้ามาครับพัดนักพนันเนี่ยเข้ามานะครับผมให้เข้ามาเสี่ยงโชคให้เข้ามาเสี่ยงโชคสิมาเล่นคาสิโนเพิ่มเติมมาเล่นเยอะๆเลยอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับผมแต่หลักเหล่านี้ล้วนอยู่แต่ในคาสิโนจริงๆครับคือ คนยุคใหม่อาจจะบอกว่างมงายแต่บอกไว้เลยว่าหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมีมาเป็นพันปีแล้วมันอาจจะจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่บางอย่างมันก็จริงถูกไหมเกี่ยวกับเรื่องลมโฟลมาบ้างทิศทางลมความร้อนหลักการวางของให้มันไม่ขวางกันคือตรงเนี้ยถึงคุณจะไม่เชื่อ แต่เราก็ต้องบอกกันเลยว่าไอ้หลักการเหล่านี้แม่งมีอยู่มาเป็นพันปีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มันอยู่มาได้เป็นพันปีเนี่ยมันคงไม่ได้โม้ทั้งหมดหรอก ถ้าโม้ทั้งหมดมันอยู่มาไม่ถึงเป็นพันพันปีหรอกถูกไหมมันมีความจริงอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมแต่จะเยอะจะน้อยยังไง อันนี้คงต้องบอกกันว่า แล้วแต่วิจารณญาณของบุคคลนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ